สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเมทัลเมทัลนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ นี่ก็คือแบรนด์ Charlotte Tilbury นั่นเองวู้นี่ก็คือแบรนด์ Charlotte Tilbury นะคะ ถ้าใครย้อนไปดูคลิปท่านตั้งแต่ท่านทำคลิปประมาณ ห้า ปีที่แล้ว
ประมาณห้าปีที่แล้ว
จะบอกว่าท่านเปิดคลิปตัวเองด้วยแบรนด์ Charlotte Tilbury เหมือนกัน แต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นการ pre-order มานะคะ เราเห็นว่าแบรนด์เนี้ยแบรนด์อะไรอะทำไมมันดู glam ดูแบบสวยงาม แถมเขายังจะมีดาวเล็กๆ แล้วคือช่วงนั้นบ้าดาวมาก วันนี้ค่ะก็จะมาทำคลิปนะคะ Unbox Charlotte Tilbury ที่เขาจะเข้ามาสู่ไทยแล้วค่ะ แล้วคือมาไทยนะคะ The Mall Group เอาเข้ามา The Mall Group ก็คือ M Quartier ก็สยามพารากอน วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมทุกคนจะได้ไปลองเต็มเต็มจุกจุกจุกแค่ไหนวันนี้มา unbox ดูกันว่าท่านได้รับอะไรจาก Charlotte Tilbury Thailand บ้างนะคะ นี่เริ่มต้นในอันแรกนะคะท่านเนี่ยได้รับโอกาสนะคะ ขอบคุณทาง The Mall Group มากเลยที่ให้ท่านเป็นหนึ่งใน เค โอ แอล นะคะ ไปถ่ายโปรโมทของแบรนด์ Charlotte Tilbury Thailand นะคะทาดานอู้ลุคนี้เลยก็คืออ่ะ The Golden Goddess ค่ะ ก็เป็นลุคที่ท่านได้ไปถ่าย คือค่อนข้างตรงกับท่านมากลุคนี้ เพราะว่าการแต่งหน้าจัดที่ดูนัวนะคะ ไม่ได้เป็นเส้นๆคมๆมาก แต่คือถามว่าจัดไหมจัด ปัดเยอะไหมปัดเยอะ แต่มันเป็นความฉ่ำนัวนะคะ ที่เราชอบสไตล์ของแบรนด์ Charlotte Tilbury ของเขานะคะ และก็นี่เลย ดีใจมากเลย เพราะว่าเราจะได้กระเป๋าเครื่องสำอางเพิ่มแล้ว นี่ไงเขาจะมีดาวแบบนี้นะทุกคน อ่ะ แกะมาดูซิว่าข้างในมีอะไรบ้าง ว้าว มีลิปสติก ฉันชอบ lip liner แล้วก็ liner เขียนตาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือปังเป็น palette eyeshadow นะคะ และยิ่งกว่านั้นนะคะ รอบนี้เนี่ยท่านได้ตัว limited มาด้วยนะคะ สกินแคร์ค่ะ นี่กล่องนี้เป็นกล่องสกินแคร์นะคะ เดี๋ยวก็ท่านจะรู้จักแค่ตัว Magic Cream ใช่ไหม แต่ตัวอื่นอ่ะท่านไม่ค่อยรู้ สกินแคร์นะคะ ก็จะมีนี่แค่ถือก็สวยแล้ว อันนี้เป็น Magic Serum เป็น Magic Cream Lightweight ทากลางวันก็จะช่วยให้ความชุ่มชื่นกับผิว แล้วก็มีกันแดดเบาๆด้วยนะคะ Magic Eye Rescue นะคะ Wonder Glow Youth Glow นี่ฉันจำแพ็กเกจได้เลย Charlotte Magic Cream ชอบแพ็กเกจมากความแบบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ อันนี้สาวๆ คงเคยเห็นกันอยู่แล้วนะคะ โอ้ยทุกคนและก็ยังจะมีอันนี้ค่ะ Setting Spray มาด้วยนะคะ Airbrush Flawless Setting Spray ตัวนี้ชอบมาก ให้ความแบบมีเหมือนฟิล์มบางๆ เคลือบอยู่นะคะ Set up for sixteen hour Lock in your look for makeup magic that looks just apply จริงๆ ชอบนะ แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำมันเลย แล้วก็มีอะโลเวรา มี Japanese Green Tea มีสารสกัดไม้เนื้อหอมจากเกาะไคออสประเทศกรีซ คือของที่ได้มาเยอะจริงๆนะคะ แต่ก็ยังไม่เท่ากับทุกอย่างที่จะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะ อันนี้เป็นอายแชโดว์นะคะ แล้วก็ตัวปัดแก้มที่มันแบบโด่งดังมานาน ก็คือเป็นการวนก็พับตรงกลางนิดนึงนะคะ แล้วก็ ปัดเข้าไปเลย ให้ความนัวแล้วก็สีสวยนะคะ คือตอนนี้ท่าน unbox ไม่ถูกท่านบอกเลยเพราะว่าจุกมากของเยอะมากนะคะ นี่ยังไม่รวมแบบพวกรองพื้นแป้งหรือว่า shading ที่ที่วันนั้นท่านได้ลองแล้วคือท่านติดใจมาก และสีที่ท่านทาวันนี้นะคะก็คือสีนี้ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีการบำรุงด้วยมีวิตามิน อี มันจะไม่ให้ความรู้สึกที่ matte เกินไปนะ แต่ว่าอย่างลิปตัวนี้ที่ท่านได้ลองอ่ะ คือท่านชอบเนื้อมากก็คือที่ท่านทาอยู่ แต่ว่าท่านทาทับไปด้วยตัวนี้ค่ะ Dazzling Diamond Gloss นะคะ ก็คือแบบมันจะมีแบบ jewel jewel นิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวข้างในเป็นอันอย่างนี้นะคะ เป็นสีชมพูที่มีระเรื่อแบบแดงก่ำอ่อนๆ แต่เป็นประกายเพชร คือนอกจาก Jewel Lips แล้วเขายังมีนี่ Jewel Pots ค่ะ เป็น Eyeshadow นะคะ สีแบบออกชมพูแดงนะคะ นี่ให้ดูซี่ไว้นี้ค่ะ ให้ความสนุกแต่มีความ glam โตเป็นสาวอะนึกออกไหม อันนี้นะคะ ก็เป็นที่ตาที่ท่านทาอยู่แต่ว่าท่านทาแบบไม่เยอะมากค่ะอ่ะ มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะโชว์ให้ดูนะคะ นั่นก็คือ Pillow Talk Mascara ค่ะ เป็น Push Up Lashes นะคะ ก็คือแปรงเขาเนี่ย เป็นแบบเทคโนโลยีล้ำเลิศนะคะ เป็น Paddle Brush นะคะ มีแบบเป็นหวีด้วยนะคะ แล้ว อีกสักหนึ่งชิ้นละกันค่ะ มา unbox นะคะ ตัวนี้เป็น Collagen Lip Bath คือแบบชอบมากเพราะว่าเขาบอกว่ามันมี Hyaluronic นะคะ นั่นแหละทุกคนเลยอะ Hyaluronic ถ้าทาบางๆก็จะแทบไม่เห็น อันนี้ท่านพยายามทาให้หนา ให้ให้มันเป็นแบบก็คือสีนี้นะคะ อืม โอเค เอาล่ะ เรามาปิดท้ายกันที่ตัวสกินแคร์ดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือ Wonder Glow อันนี้ตัวนี้เนี่ยท่านเคยสั่งมาตั้งแต่สมัยนู้นน่ะ แล้วก็มี Brightening Youth Glow นี่ค่ะ ตัวนี้ท่านเคยลองแล้วนะคะ ก็ชอบมากตัวนี้ยังไม่เคยลอง ตัวนี้บอก Brightening Youth Glow Glow Booster นะคะ นี่ดาวน้อย เฮ้ย ยังไม่ได้เล่าเรื่องดาวเลย เรื่องดาวนะคะ วันนั้นท่านได้ถามพี่ๆทีมงาน เพราะว่าท่านชื่นชอบมากเนาะ ก่อนจะเล่าเรื่องดาวขอเปิด Magic Serum ก่อน เพราะว่าเราชอบความโฮโลแกรมนี้ขวด ขวดน่ารักมาก เลอค่า เลอค่าจริงๆ ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูอีกทีหนึ่ง ก็เรื่องดาวของเขานะคะ คือทุกคนก็จะเห็นเนาะว่าอย่างเช่นในก็จะมีดาวตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณชาลอตเนี่ยเหมือนแบบเป็นเด็กฝึกงานอยู่หรือว่าทำงานหนักมากๆจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคุณชาลอตก็ได้ทำงานอยู่กับแต่งหน้าอันโด่งดังยิ่งใหญ่ระดับโลกท่านหนึ่งนะคะ และซึ่งคนคนนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้กำลังใจนะคะ โดยการเอามือของคุณชาลอตมาแล้วก็เอาอายไลเนอร์เขียนไว้แบบเล็กๆอย่างเงี้ย ดาวดวงนี้จะอยู่กับเธอแล้วก็เป็นกำลังใจเป็นพลังแล้วก็เป็นเธอ อ่า ทุกวันนี้เนี่ยก็เลยยังมาอยู่อยู่ในนี้นะคะ เป็นกิมมิคที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ นอกจากจะมีความ high-end นะคะของแบรนด์สัญชาติอังกฤษแล้วก็ยังมีความดาว <laughs> ไปดูกันได้นะคะ อย่างคอลเลกชันนี้ที่ท่านได้มาเนี่ย Walk of No Shame นะคะ ก็จะมีพวกลิปต่างๆที่เรา unbox กันไป หรือว่าสกินแคร์เขาก็มี product line ของเขาออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าสาวๆนะคะก็คงจะฟินได้ feel แบบ unbox ต้อนรับนะเคาน์เตอร์ Charlotte Tilbury เมืองไทยนะคะ Charlotte Tilbury Thailand มาแล้ว เจอกันนะคะ เอ็มควอเทียร์ หรือสยามพารากอนค่ะ